เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
อ่ะ มาถึงทะเบียนรถอาถรรพ์สีรถเป็นเหมือนนิสัยของรถคันนั้นเราคบเพื่อนอยากรู้จักนิสัยต้องใช้เวลาแต่เห็นสีรถเนี่ยรู้เลยว่านี่สีรถคันนี้กับตัวเราเนี่ยเหมาะกันไหมส่วนหมายเลขทะเบียนจะบอกอนาคตครับ หลักการของผมคือนำทุกหมายเลขมาบวกรวมกันถ้าบวกรวมได้27จะต้องมีการเสียชีวิตไม่ในรถก็นอกรถผมไม่ได้เพิ่งมาพูดแต่ผมพูดมาตลอดผมเขียนหนังสือทำนายทะเบียนรถตั้งแต่ปี 2547 เขียนเรื่องหมายเลข27 ลงในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันตั้งแต่ปี 2542 บวกรวมทุกตัวได้เท่ากับ 27 อย่างกรณีของอดีตดาราเด็กที่เสียชีวิตขอประทานอภัยที่ต้องเอ่ยนาม 5 กไก่บใบไม้ 5248 นำ5บวกกไก่กไก่เทียบอักษรเท่ากับ1บใบไม้เทียบอักษรเท่ากับ2 5บวก1บวก2บวก5บวก2บวก4บวก8เท่ากับ27เดี๋ยวจะเอาข้อมูลวิจัยมาพูดเปรียบเทียบให้ท่านฟังเดี๋ยวขอเสกข้อมูลวิจัยก่อน ปิ้งเห็นไหมครับข้อมูลวิจัยเนี่ยเป็นความลับต้องเก็บไว้ในที่ปลอดภัย นึกอยากจะใช้ก็เสกเข้ามาหมายเลขทะเบียนบวกรวมเท่ากับ27จะเกิดอุบัติเหตุจะมีองค์ประกอบคือ 1. ดวงผู้ขับขี่ตก 2. สถานที่ที่เกิดต้องอยู่ในสภาวะอากาศที่มืดเงียบและเย็นเกิดเพราะฝนตกบริเวณริมทางต้องเป็นที่รกร้างมืดเงียบเย็นพลังความหมายของดาวจันทร์หมายเลข2และที่รกร้างพลังความหมายของดาวเสาร์หมายเลข7ผมหยิบยกเปรียบเทียบให้ท่านเห็นว่าข้อมูลที่ผมเก็บมาเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง หมายเลขทะเบียนต่อไปนี้จริงไม่จริงท่านเอาหมายเลขนี้ไปเสิร์ชหาใน Google จะพบว่าข้อมูลที่ผมเก็บเนี่ยผมเก็บได้ตั้งแต่ 2540 นะครับรายนี้ใกล้เคียงกันมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสศาลาฮอนฮูก8043 กรุงเทพมหานครสศาลาเท่ากับ7ฮอนฮูกเท่ากับ5 7บวก5บวก8บวก0บวก4บวก3เท่ากับ27รถคันนี้พุ่งชนในระหว่างที่ฝนตกผู้ขับขี่ผู้หญิงหายใจรวยรินอยู่ในรถนำออกมาจากรถเดินทางไปส่งโรงพยาบาลเสียชีวิตสถานการณ์เหตุการณ์คล้ายคลึงกันแต่คนละที่ หมายกรณีครับเพื่อท่านให้เห็นภาพนะครับรายนี้กไก่3599จังหวัดพะเยาเหตุเกิดวันที่30ธันวาคมพุทธศักราช2551เวลาตี 1ถึงตี 2โดยประมาณผู้ขับขี่เนี่ยขับมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนระหว่างขับมารู้สึกชนคนตึมข้างทางเนี่ยเป็นป่ารกร้างและเงียบมากก็ลงไปดูมองหาไม่เจอก็ขับรถมาเรื่อยๆขับมาถึงเชียงใหม่ครับเพื่อนผู้ใช้ถนนชี้พี่พี่มีศพคนอยู่บนหลังคารถพี่ก็คือพอชนแล้วหาศพไม่เจอศพก็อยู่บนหลังคารถแล้วขับมากับศพตั้งแต่แม่ฮ่องสอนไปถึงกลางเมืองเชียงใหม่ นี่คือหมายเลขทะเบียนบวกรวมเท่ากับ27กไก่เท่ากับ1 1บวก3บวก5บวก9บวก9เท่ากับ 27 อย่างที่เรียนเวลาที่เกิดต้องเป็นเวลาที่เงียบมืดและเย็นเป็นพลังความหมายของดาวจันทร์และสถานที่ที่เกิดต้องเป็นสถานที่ที่รกร้างอันนี้เนี่ยครับ คือตัวอย่างที่ผมนำเสนอให้ท่านได้ทราบ หมอดูเนี่ยพูดให้กลัวอยู่เสมอไม่ใช่ครับสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยถ้ารถของท่านทะเบียนบวกรวมเท่ากับ27วันไหนที่ท่านต้องขับไปในที่เปลี่ยวที่รกร้างสองข้างทางเป็นที่รกร้างมีป่าหญ้ามีบ้านร้างมีอาคารเก่าอยู่ และฝนมันตกท่านต้องระมัดระวังการนำเสนอเนี่ยเป็นประโยชน์และสำหรับท่านที่จะเลือกทะเบียนรถอ่ะเราหลีกเลี่ยงเลขที่20บวกรวมเท่ากับ27ดีไหมมันก็จะไม่เกิดการสูญเสียครับสิ่งนี้จะใช่หรือไม่ใช่ก็ผมเก็บข้อมูลมาผมบอกว่าใช่อย่างที่ผมบอกท่านว่าผมไม่ได้บังคับให้ท่านเชื่อแต่ถ้าท่านเชื่อผมและไม่เกิดการสูญเสีย ประโยชน์มันเกิดแก่ใครการสูญเสียที่เกิดขึ้นมันมีมูลค่ามหาศาลประเมินค่าไม่ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมนำเสนอให้ท่านระมัดระวัง และหมายเลขทะเบียนบวกรวมเท่ากับ27มันใช้ไม่ได้เลยเหรออาจารย์ไม่ใช่ครับถ้าท่านใช้ในโรงฆ่าสัตว์ใช้ขนเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมูไปส่งตลาดกิจการดีถ้าท่านใช้ในกิจการกำจัดขยะมูลฝอยใช้ดีใช้ในธุรกิจที่รับกำจัดกากขยะในทางอุตสาหกรรมหรือกากขยะสารเคมีท่านใช้ดีนี่ฮะหมายเลขทุกหมายเลขจะดีจะเสียนั้นต้องขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ที่ท่านใช้สอยและดวงชะตาของท่านเหมาะสมหรือไม่ วิธีแก้อยู่แค่นี้ครับเอาทองคำเปลวไปปิดเอาไปเติมเลขหมายเลขทะเบียนเนี่ยถือเป็นเอกสารราชการนะครับถ้าท่านทำอย่างนั้นเจ้าที่ตำรวจจราจรสามารถจะเรียกจับปรับท่านได้เลยผมจึงไม่แนะนำเพราะว่าผมทดลองมาหมดแล้ว แถมให้นิดนึงหมายเลขทะเบียนรถบวกรวมเท่ากับ28นะครับเป็นรถใช้งานหนักคนชอบความสบายใช้ไม่ได้มักจะเกิดอุบัติเหตุโดนชนท้ายเฉียวชนหรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบไฟความร้อนขึ้นและเกิดที่ไหนครับเกิดในที่ที่จราจรคับขันอยู่บนทางด่วนรถกำลังติดเลยอยู่ๆดับขึ้นมาเฉยอยู่ๆเครื่องฮีทควันขโมงเลย หมายเลขทะเบียนบวกรวมเท่ากับ29ใช้นานๆไปจะมีปัญหาเรื่องความเย็นเรื่องแอร์แอร์จะดับตอนไหนแอร์จะดับตอนเดินทางไกลและไปดับที่ไหนดับในที่เปลี่ยวๆในถนนเปลี่ยวๆที่ไม่ค่อยมีรถผ่านไม่มีบ้านคนเลย หมายเลขทะเบียนบวกรวมเท่ากับ30ท่านจอดไว้เฉยๆยังโดนชนโดยเฉพาะท่านจอดใกล้ทางแยกจอดปุ๊บไปกินข้าวแป๊บเดียวเข้าไปในร้านยังไม่ทันตักข้าวเข้าปากเลยปึ้มเฮ้ยรถใครโดนชนวะออกมารถเราข้างหลังยับย่นเลยนี่คือความเป็นไปจากที่ผมเก็บข้อมูลมาแล้วนำเสนอให้กับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เน้นย้ำว่าผมไม่ได้บังคับให้ท่านเชื่อผมด้วยความเคารพและกราบขออภัยต่อผู้วายชนทุกท่าน ขอขอบคุณที่ท่านติดตามชมขอความสุขความเจริญจงเกิดแก่ทุกท่านสวัสดีครับ